นมัสการค่ะ
กราบนมัสการค่ะเณร
สาธุเจริญพร
เอา
อ่ะ
กับพาพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ มาตามเลขนะคะเนาะค่ะ กับเณรนะคะเณรน้อยสายเขมรนะคะเนาะ
อืมอืมอืม
เป็นเพิ่นมาอยู่นะคะ กับอาจารย์สายเขมรนะคะ อยู่ทำลำไยเนาะพี่น้องเนาะ กับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีนะคะก็เลยสีมาสอบถามเพิ่นนะคะ ว่าเพิ่นฝันดีนี่ เพิ่นฝัน ได้เป็นโตหรือว่ามีคนมาเขียนให้หรือว่าจังใดนะคะ เนาะกะมาสอบถามเพิ่มเติมน้ำกันนะคะ มาฟังน้ำกันนะคะ เนาะ แต่เน้นฝันจังใดค่ะ ฝันได้เป็นโตบ่หรือว่า มีคนมาบอก
เล่าความฝันสู่ฟังหน่อยค่ะเณร
ปู่บอกบ่ บอกไปเลย ปู่มาบอกบ่ ฮะ
ที่อีพ่ออันที่
ครับประสัน
ครับบอกเนี่ย
พ่อ
ปูมาบอกเพื่อน
เพิ่นเว้าบอก
ก็รอสักครู่เด้อ
อืม
บอกอีพ่อ
ค่ะเณรเพิ่นก็อยากอายจักหน่อยเนาะ
บอกอีพ่อเว้าแรงๆแต่ที่เณรเพิ่นบ่เว้า
เออ
บ่ได้บอกว่าแรงแรง
เอาแรงๆนี่แหม
เออ
เออ
จะคืออีพ่อใด
เออนิ่ง
เพิ่นอยากอายแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
นิ่งกันแล้วบัดนี้เพิ่นนิ่งกันแล้วบัดเอาไผสิเว้าแรงกว่ากันบัดนี้
เอาไผสิเว้าแห้งก็กันบัด
เอ้า
ฮะ
แต่ที่อีพ่อเว้าแรงเอาแรง
เออ
บัดเณรเพิ่นบ่เว้าในใจ
เออ
อืม ปูมาบอกวางไหนคะเน่น
เพิ่นมาเขียนให้บ่หรือว่าจั่งใดคะ
ปู่เพิ่น เว้ากันแหน่เว้ากันแหน่ไปเว้ากันแหน่บัดนี้
เณรก็อยากอายจักหน่อยเนาะทุกคน
เออ เพิ่นบอกให้ฟังวางใดค่ะอาจารย์
ก็ให้เวลาเพิ่นจักหน่อย
เออ
เพิ่นบอกให้ฟังวางใดค่ะเพิ่นฝัน
เว้าแรงคือว่าให้พ่อเว้าแรงแหน่อีพ่อก็เว้าแรงแล้วเณรเพิ่นบ่เว้า
อืม
เออ ปู่เพิ่นมาเขียนเลขให้ เขียนเลขให้เลย
เว้าอย่าพยักหน้าปานนั้น
เออปู่ปู่ปู่เพิ่นเขียนเลขให้
เว้าก็เว้าไปเลย
ปู่เพิ่นเขียนเลขให้อยู่แม่นบ่ปู่เพิ่นเขียนปู่เพิ่นเขียนให้ตัวใด
ครับ
เออ
ปู่น่ะ ฮะ ปู่เพิ่นเขียนให้ตัวใด เขียนตัวใหญ่ให้เบิ่งแหน่เร็ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่เด้ออย่าเอาตัวน้อยตัวใหญ่เด้ใหญ่ที่สุดที่ใหญ่มาที่ปู่เขียนให้ตามที่ปู่เห็น
เอาให้เพิ่นเขียนให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน่าอายนะคะ เพิ่นเว้าบ่เก่งนะคะเพราะเพิ่นว่า
อืม เออ
ปูปูนะคะ ปูดำผู้เจ้าที่อยู่นี่มาเขียนเลขให้เพิ่นนะคะเนาะสิให้เพิ่นเขียนให้เบิ่งนะคะให้เน้นเขียนให้ตัวใหญ่ๆในเด้อค่ะ
เออภูมิเจ้าที่เขียน อืม เขียนเลยตัวใหญ่ ตัวตัวใหญ่เขียนเลย มักตัวใดเขียนตัวนั้นปู่บอกตัวใดเขียนเลย
ปูบอกตัวใดเนาะค่ะ
ตัวใหญ่ขีดยาวๆเออเฮ็ดยาวๆตัวใหญ่เฮ็ดตัวใหญ่
คิดได้ยาก
ตั้งใจตั้งใจ เออเอาเฮ็ด
เอา ค่ะ
ปู่เขียนตัวใดเอา อืม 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 มีเท่านั้นบ่มีหยังอีกบ่
เพิ่นเพิ่นเขียนให้ซ้ำนี่บ่ค่ะ
อีกคู่หนึ่งใจบัดที่ว่าบอกกับพ่อ ฮะ ฮะ อืมตัวใดเอา ที่บอกกับพ่อแหมบอกว่าปู่มาเขียนให้อีกนะ อืมเขียนตัวใหญ่ๆ อ่า
อ๋อ
เออ นั่นแหละปู่เพิ่นเฮ็ดให้
อ๋อนี่บ่เนาะเพิ่นเขียน เพิ่นเขียนให้เป็นสองคู่
อืม
โอ้เพิ่นบอกให้ฟังวางใดคะอาจารย์
นะเพิ่นบอกให้ฟังว่าปู่มาเขียนให้ล่ะ
โอ้เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาเขียนให้เลย
อืมห้าสองแปดกับเก้า
อืม เพิ่นมาเขียนให้สองชุด
กับสามแปด แม่นเขียนให้สองอย่าง
อืม
ก็มาบอกให้ฟัง
เพิ่นฝันแต่คืนนะคะอาจารย์
บัด ต้องว่ามาเพิ่นฝันโลดเพิ่นมาบอกก็มาเคาะกะเขาพอปู่มาเขียนเลขให้แล้วเพิ่นก็ว่า
อ๋อ คือว่าฝันเดี่ยวมาอั่น
แม่น
ตีครับปู่ว่าอั่น
แม่น
ว่าอั่นปู่เพิ่นมาเขียนให้แล้ว
เพราะว่า
อืมว่าปู่เพิ่นมาเขียนให้แล้วโลด
อืม
บัดนี้ปู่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 เพิ่นได้วงกลมให้บ่บัดฮะปู่เพิ่นวงกลมให้ตัวใดฮะ
ปู่เพิ่นได้วงกลมบ่เน้น
คือเพิ่นเขียนสามตัวนี่ให้เลย เพิ่นบ่ได้วงกลม
เพิ่นเน้นบ่คะ
เพิ่นบ่เน้นให้แม่นบ่เพิ่นให้สามตัวเลยแม่นบ่สามตัวแตกเลยแม่นบ่เอามักตัวใดบัดในใจสมมุติว่าคันตัวใดแดงจึ่งครึ่งนี่แดงเบิดทั้งสามคู่ฮะ
ตัวใดสีแดงค่ะ เอาเอานี่ตัวสีแดงมากให้แน่นี่เอาสีแดงแดงนี่
เอาปากกาขีดดู
ปากกาขีดให้แน่ค่ะสีแดง
ขีดขีดไว้ ขีดไว้
อืม
นะดึงฝาออก ขีดมักตัวใดเขียนให้ปู่ว่าตัวใดมันสิออกคักๆฮะ
เขียนหน่อยเขียน ได้พาพาพาไปนอนอยากนอนได้พาไปนอนเด้อเขียน
ฮะ
มื่นตาบ่ขึ้นแล้วเณรน้อย
ถอด
เณรน้อยมื่นตาบ่ขึ้นแล้วเณรน้อยอยากนอนว่าซั่น
ถอดออก
เณร
บัดนี้
มัก
น้อยก็อยากเมื่อยล่ะเนาะค่ะ
มักตัวใด
ตื่นตื่น
เออเอาไปก็เอาปากกาขีดไว้เออขีดแต๊ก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 
ลุ้นนำกันเนาะว่าเณรน้อยเพิ่นจะ
อืม
เน้นตัวใดให้ค่ะ
เอาแต่ที่เฮ็ดปู่บอกตัวใดก็เขียนไปเลย
อืมตั้งแต่เขียน
โอ้ปู่ปู่บอกตัวนั้นบ่
คือสองสองตัวจักตัวก็ว่าเอาตัวนี้ก็ได้ ตัวใดก็ได้เอาแต่มักปู่บอกตัวใดเพิ่นมักตัวใดนำไปขีดไป มั่นใจตัวเองปล่อยไปเลยเออถูกบ่ถูกเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม เป็นแนวทางนะคะ
ตามที่ภูมิปู่
เพิ่นซี้ใส่เก้าสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญเด้อค่ะเณร
อืม อืม
ให้
ใช้ดุลพินิจเบิ่งเอา เอาเขียนไว้ตัวสีใดมาตัวสีใด
ขีดเส้นใต้ก็ได้ค่ะเณร
โอ้ อาจารย์พาเพิ่นมาอยู่นี่ตั้งแต่งวดใดคะ
ก่อนเลขออกงวดบ่หนึ่งหั้น
โดนบ่คะ ก่อนเลขออกงวดเบิ่งหนึ่งหั้น
ขีดเส้นใต้เลย
แม่น
เณรมักตัวใดเณรก็ขีดเลย
งวดก่อน
เขียน
ค่ะ
แล้วก็วงกลม
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ได้ค่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ได้ที่เณร
เอ้า
เออเอาเอาวงกลมเลย
สะดวกเลยค่ะ
มักตัวใดมักสองคู่หรือสามคู่หรือมักสามตัว
มัก
มักสองตัว
ก็วงกลม
สองตัว
สามตัวอิหยังก็เณร
มัก
มักสอง
ก็เขียนเลยค่ะ
มักสองตัว
เออมักสองตัวเอาวงกลมให้เพิ่น
มักสองตัวใดค่ะ เขียนให้แหน่สองตัวใดเอ้า
อืมสองตัวเขียนเป็นสองตัวดูเขียนเป็นสองตัวเลย
เออเขียนสองตัวสองคู่
อืมเขียนสองตัวเลย
อื
อืม
ม
ในดวงใจ
มักสองแปด
อืม
วงกลมนำค่ะเณร
กลม
ชัดๆเลยค่ะ
โอ้เพิ่นมักสองแปดเนาะพี่น้องเนาะ
อืมดึงออกปากกาติ๊กสีไว้นำ
อืม
อืม
โอ้
โอ
เอาวงให้แล้วนะ
อืม
้
คะ พี่น้อง
เนี่ย เอา
มักสองแปดว่าซั่นเพิ่นว่าแต่ว่าโตเก้าสามแปดนี่ฝันขึ้นแล้วบ่คะ
อืม แม่นบ่ แม่น
แม่นว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เพิ่นบอกค่อยๆแม่นนะคะ
<laughs> อา
ฝันตั้งแต่
เพิ่นก็อยากอายจักหน่อยเนาะ
คืนแรกตั้งแต่ตองวดนะคะหลังเลขออกนะคะ เพิ่นฝันได้เก้าสามแปดนะคะเนาะ เพิ่นก็น่าอายกล้องแน่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกบ่เก่งนะคะ
อืม
เพิ่นอายกล้องนะคะ
เณรก็จักปีล่ะคะ
เก้า
เณรเก้าปีแล้วเนาะค่ะ
โอ้เนี่ยเก้าปีแล้ว
พอดีช่วงปิดเทอมเณรก็มาบวชกับพระอาจารย์เนาะค่ะ
ฮัลโหล
นี่เด้อค่ะ
อืม
ตัวเลขของเณรที่เป็นความฝันของเณรเองนะคะ เณรก็ฝันได้ เก้าสามแปดห้าสองแปด เณรก็มักสองแปดเด้อค่ะ ทุกคนแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ <laughs> เณรเพิ่นก็อยากเขินจักหน่อยเนาะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ ทุกคน
หูจักโตเจ้าของบ่
นี่เด้อค่ะ ก็เป็นแนวทางของเณร
บ่ บ่
สายเขมรเด้อค่ะ เณรเพิ่นก็มาอยู่กับอาจารย์สายเขมรเนาะค่ะ เพิ่นฝันเพิ่นก็ได้ตัวเลข ให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแหล้วเนาะค่ะ
บ่มันสิเป็นบ้า
คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่องลอตเตอรี่พารวย อิ๋วพารวย นำกันเนาะค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยเด้อค่ะ
อันซื้อบ่ได้คือสิ
จะได้มีกำลังแรงใจไปหาตัวเลขแนวทางมาให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องได้เบิ่งได้ชมได้พิจารณานำกัน งวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆมั่นๆถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนำกันนะคะงวดนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ